นายวุฒิชัย แก้วดอนไพร เกษตรกรตำบลสมเด็จเจริญ อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี จากหนุ่มที่ไม่คิดจะกลับมาทำการเกษตร กับเส้นทางที่ได้หวนกลับมาทำการเกษตรอีกครั้ง
นะครับก็ เดิมแล้วเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้คิดจะ กลับมาทำการเกษตรนะครับคือเดิมเนี่ยผมเติบโตมาในครอบครัวเกษตรกร ที่พ่อแม่ทำเกษตรเชิงเดี่ยวเราก็ต้องช่วยพ่อแม่เนี่ยในการทำไร่มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ จนกระทั่ง ได้เข้าไปเรียนเนี่ยก็เลยตั้งปณิธานไว้ว่า ถ้าเรียนจบแล้วเนี่ยก็จะไม่กลับมาทำการเกษตร เพราะเรามีความรู้สึกว่าทำเกษตรเนี่ยมีความ เหนื่อยร้อนมีทั้งคันทั้ง เป็นงานที่หนักอะครับ ซึ่งเราไม่ชอบนะครับหลังจากเรียนจบระดับชั้นปวสแล้วนะครับ ผมก็ได้ เข้าทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ภาคสนามของมูลนิธิสืบอะครับ แล้วก็ได้เข้าไปทำงานกับชาวบ้านที่อยู่ในป่านะครับ ชาวบ้านที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารที่อยู่ในขอบป่าครับ ก็ภาพที่ทำให้ผมเข้าไปเห็นเนี่ยก็คือทำให้ผมเห็นเนี่ย มีในหมู่บ้านนะครับ มีแต่คนแก่มีแต่เด็กอะครับที่อยู่ส่วนคนที่เป็นวัยรุ่นวัยทำงานเนี่ยก็ได้เข้าไปทำงานในเมือง ก็จะทำให้คนแก่เนี่ยทำการเกษตร ซึ่งทำให้ผมมองเห็นจากภาพที่เห็นนะครับทำให้ผมนึกถึงพ่อกับแม่ครับ ถ้าผมไม่กลับมาช่วยท่านทำการเกษตรนะครับ อนาคตท่านเองไม่มีแรงทำไม่ไหว แล้วผมกลับมาช่วงที่ท่านทำไม่ไหวแล้วเนี่ยก็จะไม่มีคน สอนนะครับในการเทคนิคและวิธีการทำการเกษตรต่างๆ ให้เราได้รับรู้ ก็จึงเป็นจุดเปลี่ยนนะครับ ที่ทำให้ผมเนี่ยกลับมาอยู่กับพ่อแม่แล้วก็มาทำการเกษตร ครับผมออกงานจาก ภาคสนามมูลนิธิสืบครับแล้วกลับมาทำการเกษตรอยู่กับบ้านนะครับ ก็ได้หันไป สนใจในเรื่องของการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเพราะมองว่าเป็นการเกษตรที่ไม่ต้องลงทุน ทุกรอบการผลิตนะครับเราก็ได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้ไปอบรม แล้วก็กลับมาปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอยู่ที่บ้านนะครับ
หลังจากปลูกหม่อนเลี้ยงไหมได้ประมาณ 3 ปี ก็ประสบปัญหาภัยแล้ง และสูญเสียบิดา จึงทำให้ไม่มีเวลามากพอที่จะดูแลพื้นที่ทั้งหมด เป็นปีแรกที่ต้องลงมือทำเกษตรเชิงเดี่ยวเอง และประกอบกับประสบปัญหาภัยแล้ง จึงทำให้ไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ต่อมาในปี 2557 จึงได้ปรับเปลี่ยนมาทำกิจกรรมการเกษตร เป็นแบบไร่นาสวนผสมในพื้นที่ 18 ไร่ สภาพทั่วไปของแปลง บ้านสวนสำเนียงไพร ของนายวุฒิชัย แก้วดอนไพร ตั้งอยู่ณบ้านเขาหินตั้ง หมู่ที่ 2 ตำบลสมเด็จเจริญ อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี มีพื้นที่ไร่นาสวนผสมทั้งสิ้น 18 ไร่ โดยกิจกรรมภายในแปลง ประกอบด้วยการปลูกข้าวไร่ ร่วมกับพืชผักตามฤดูกาล ไม้ผล ไม้ยืนต้นอื่น ๆ ที่มีความหลากหลาย มีทั้งพืชที่ให้ผลผลิตรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน และรายปี ทำให้มีกิจกรรมที่ต่อเนื่อง และมีรายได้หมุนเวียนตลอดทั้งปี รวมทั้งมีการเลี้ยงสัตว์ อาทิเช่น เลี้ยงไก่ไข่ ไก่บ้าน และเลี้ยงแพะ มีการปลูกหญ้าไว้เพื่อเลี้ยงสัตว์ รวมทั้งมีการขุดสระน้ำเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการทำการเกษตร ในสระยังเลี้ยงปลาไว้หลายชนิด ได้แก่ ปลานิล ปลายี่สก ปลาดุก ภายในแปลงมีการปลูกไผ่รวก ไผ่ซางมน เพื่อเป็นแนวกันชนระหว่างแปลงข้างเคียงกับแปลงของตนเอง นายวุฒิชัย แก้วดอนไพร ได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อนำมาใช้พัฒนาการเกษตรของตนเอง ในการเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุนสร้างรายได้ อาทิเช่น การปลูกข้าวไร่โดยใช้เครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ แทนการปลูกสักหลุมแบบดั้งเดิม เพื่อเป็นการประหยัดเวลา แรงงาน และช่วยให้ระยะปลูกสม่ำเสมอ ง่ายต่อการกำจัดวัชพืช เตาถ่านชีวภาพหรือไบโอชา เพื่อนำถ่านที่ได้มาปรับปรุงบำรุงดิน และนำมาเป็นส่วนผสมของดินปลูกต้นไม้ เพราะคุณสมบัติถ่านชีวภาพ ช่วยลดความเป็นกรดของดิน ช่วยให้ดินมีความร่วนซุย ปรับปรุงและฟื้นฟูดินที่ปนเปื้อนจากสารพิษ เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน ทำให้สามารถลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต พร้อมทั้งยังมีผลิตภัณฑ์จากถ่านชีวภาพนำมาจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้อีกทาง นายวุฒิชัย แก้วดอนไพร มีการนำเทคโนโลยีมาใช้อย่างเหมาะสมกับพื้นที่ และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เช่น นำระบบโซลาร์เซลล์มาใช้ในพื้นที่การเกษตร เช่น ระบบการให้น้ำ ระบบไฟฟ้าในฐานเรียนรู้ เป็นการลดต้นทุนค่าใช้จ่ายไฟฟ้า โรงอบพลังงานแสงอาทิตย์แบบเรือนกระจก ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพลังงานจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งทำให้ผลผลิตแห้งเร็วขึ้นกว่าการตากแดดโดยตรงแบบทั่วๆไป ทำให้อาหารหรือผลผลิตที่ได้จากการตากแห้ง โดยโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ มีความสะอาด ปลอดภัย ถูกหลักอนามัย การนำผลผลิตไปใช้ประโยชน์เพื่อเพิ่มมูลค่า ผลผลิตต่างๆ ส่วนใหญ่ในแปลง จะเน้นการแปรรูปสินค้าก่อนจำหน่ายเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้า เช่น น้ำเชื่อมสมุนไพรเข้มข้น น้ำอ้อยสด ไซรัปอ้อย น้ำตาลอ้อย แหนมเห็ด แป้งกล้วย สมุนไพรอบแห้ง น้ำมันเขียว น้ำมันเหลือง และยาดมไพร เป็นต้น ด้านวิชาการเกษตร นายวุฒิชัย แก้วดอนไพร มีการศึกษาหาความรู้พัฒนาตนเองอยู่เสมอ ได้เรียนต่อปริญญาตรี สาขาการจัดการผลิตพืช ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง และหมั่นเข้ารับการฝึกอบรมอย่างสม่ำเสมอเพื่อพัฒนาตนเอง เช่น การใช้เชื้อราบิวเวอเรีย เพื่อกำจัดแมลงศัตรูพืชได้หลายชนิด เช่น เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยไฟ แมลงหวี่ขาว หนอนกระทู้หอม หนอนกอใบข้าว ซึ่งปลอดภัยต่อผู้ใช้ ผู้บริโภค และไม่มีสารพิษตกค้าง การใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มา เพื่อควบคุมโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา เช่น โรคราน้ำค้าง โรคใบไหม้ การใช้ปุ๋ยหมักเบญจคุณ และน้ำหมักเบญจคุณ เพื่อช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืช ความเป็นผู้นำและการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมในด้านต่างๆ นายวุฒิชัย แก้วดอนไพร เป็น Young Smart Farmer ตำบลสมเด็จเจริญ และได้รับการคัดเลือกให้เป็นประธานกลุ่ม Young Smart Farmer อำเภอหนองปรือ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรรุ่นใหม่ YSF อำเภอหนองปรือ การทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม แปลงของนายวุฒิชัย ได้รับการคัดเลือกให้เป็นพื้นที่เรียนรู้ ชุมชนต้นแบบโคกหนองนาโมเดล เป็นวิทยากร เนื่องจากการลงมือปฏิบัติเอง เรียนรู้ ลองผิดลองถูกด้วยตนเอง และเข้าร่วมอบรมความรู้จากหลาย ๆ หน่วยงาน ทำให้เกิดองค์ความรู้ที่สามารถถ่ายทอดให้กับผู้อื่นได้
ตลอดระยะเวลาที่ทำการเกษตรมานะครับ ก็ผมคิดว่ามีความประสบความสำเร็จแค่เพียงส่วนเดียวเท่านั้น เพราะว่าจริงๆแล้วความตั้งใจของผมเนี่ยต้องการขยายผลสู่คนในชุมชน ให้คนในชุมชนเนี่ยได้หันมาทำไร่นาสวนผสมตามแบบที่ผมทำเพื่อให้คนในชุมชนเนี่ยได้พึ่งตนเอง ได้อยู่ได้ด้วยตนเอง โดยที่ไม่พึ่งในการทำเกษตรเชิงเดี่ยว ไม่พึ่งระบบนายทุน